สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุน ประจำช่วงวันที่ 16 ถึง 31 กรกฎาคมนี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตกสามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ โอเคมาเริ่มกันที่คนโสด ชาวเมถุนสถานการณ์ความรักจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คนโสด 8ถ้วย Temperance นะคะ บางคนนะคะเพิ่งเลิกลาจากคนรักนะได้ไม่นานนะคะ หรือยังฝังใจอยู่เกี่ยวกับคนเก่าๆ เรื่องเก่าๆ คนรักเก่า เรื่องที่ผ่านมานะคะ ยัง move on ไม่ได้ 100% นะคะ ต้องประคับประคองหรือพยายามที่จะ balance นะคะ ทั้งความคิดและความรู้สึกของตัวเองให้ดีๆนะคะ เดี๋ยวมาดูกันซิว่าจะมีใครเข้ามาไหม ในที่นี้ชาวธาตุไฟค่อนข้างเด่นนะคะ ธาตุดิน Emperor มีใครเข้ามาไหม ยังไม่มีนะคะ ยังไม่เด่นเรื่องความรักครั้งใหม่ แต่จะเป็นชาวธาตุไฟที่เด่นมากๆเลย ที่มีอิทธิพลต่อสถานการณ์ความรักของคุณนะคะ ความคิด ความรู้สึกต่างๆ ธาตุไฟได้แก่เมษสิงห์ธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะ แล้วก็มีในเรื่องของความคิดนะคะ คิดเยอะคิดมากนะคะ ในช่วง 16-31 เนี่ย คิดเยอะคิดมากเกี่ยวกับเรื่องเก่าๆ เกี่ยวกับอดีตที่ผ่านมาแล้วนะคะ ต่อไป คนที่อยู่ในใจคุณนะคะ คนคนนั้นสถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไงบ้าง 3เหรียญ 9ไม้เท้า 3ถ้วย 2เหรียญ เขามีคนคุยมากกว่า1คน หรืออยู่ในสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ มีคนคุย แต่ถนัดในเรื่องของคุยไปเรื่อยๆ คุยแบบไม่ได้คิดอะไรมากมาย เพราะว่าดูแล้วมีคนที่เป็นประเด็นอยู่ น่าจะ2คนนะ มันมีมากกว่า1แน่ๆ ที่เป็นประเด็นคือยังไม่แน่ใจตัวเอง ยังไม่ชัวร์กับความรู้สึกของตัวเองว่าจะชอบคนนี้หรือชอบคนนั้นมากกว่ากัน ใจจะไปทางไหนกันแน่นะคะ แต่โดยรวมเนี่ยยังไม่มีประเด็นว่าจะคอมมิตเมนต์หรือจะไปในจุดที่แบบว่า จุดที่มันจะคอมมิตเมนต์แบบชัดเจน จะคบกันกับใครที่มันชัดเจนก็ยังไม่มีเป้าหมายตรงนั้นนะคะ ต่อไปมันเป็นช่วงที่ต้องการที่จะเรียนรู้กันให้มากกว่านี้ รู้จักกันให้มากกว่านี้ประมาณนั้น แล้วคนคนนี้เขาคิดรู้สึกยังไงกับคุณบ้างคะในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 10เหรียญ Hermit 5ไม้เท้า 7ดาบ 3ไม้เท้านะคะ <coughs> เขายังส่องคุณบ้างอะไรบ้าง มีคิดถึงบ้าง แต่ ไม่คิดที่จะกลับมาเพราะว่าเขาส่องหรือเขามีความรู้สึกคิดถึงเรื่องราวเก่าๆมีไหมมีนะคะ คนนี้เด่นที่จะเป็นคนรักเก่าหรือเป็นคนเก่าของคุณ เขาโฟกัสไปข้างหน้า คือเขาอะส่องหรือมีความคิดถึงอยู่ก็จริง แต่ไม่มีความรู้สึกที่จะหันกลับมาหรือเขายังหันหลังให้กับเราอยู่ โอเค มันมีการส่อง มันมีความอยากรู้อยากเห็นว่าคุณเป็นยังไงบ้างนู่นนั่นนี่ แต่ความคิดที่แบบ เอ้ย จะวกวนกลับไปนะจุดเดิมอะ มันยังไม่ถึงขั้นนั้นอะ ความรู้สึกอะไรหลายๆอย่างมันยังไม่ถึงจุดนั้นนะคะ บวกกับว่าคุณกับเขาน่าจะมีเรื่องราวที่ มีปัญหากันมาก่อนหน้านี้คือทะเลาะกันบ่อยนะคะ ทะเลาะกันบ่อย ห้ามไม่เท้า คือมันมีความวุ่นวายต่างๆ ค่อนข้างที่จะ ทำให้เขารู้สึกว่าแบบ จุดนี้หรือเปล่าที่ทำให้เขาแบบว่า หยุดไว้ตรงนี้ดีกว่า แค่คิดถึงหรือแค่อยากรู้ว่าคุณเป็นยังไงบ้างสบายดี แค่นั้นก็พออะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขาล่ะ Lovers นะคะ ยังมีความรัก ต่อเขาอยู่นะ แต่มันเป็นทั้งรักทั้งเจ็บนะคะ ทั้งรักทั้งเจ็บ อยากจะคุยนะ ถ้าคุยได้อะ แต่คงจะต้องผ่านคนกลาง นะคะ ผ่านตัวกลาง ผ่านคนกลาง ถ้าคุยกันแค่2คนหรือทักกันคุย ก็คงจะดูแล้วนะ อาจจะมีปัญหาตามมานะคะ แต่คุณเลือกที่จะนิ่ง คุณอยากจะคุยแค่ไหน คุณเลือกที่จะนิ่งนะคะ เลือกที่จะนิ่ง ไม่แสดงออก ไม่ทำอะไร เพราะใจหนึ่งคุณก็ต้องการที่จะ เยียวยาใจตัวเองให้แข็งแรง ก็ให้หายดี จากคนคนนี้ ก็อยากจะ move on นะ แต่ มันเป็นความผูกพันด้วยอะไรด้วยอะ ที่ยังทำให้รู้สึกว่า มันยังติดอยู่ตรงนั้นนะคะ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ Emperor 2เหรียญ ท่าทีเขาดูเย็นชานะ ท่าทีเขาดูนิ่ง ดูเหมือนจะไม่สนใจ แต่มันเป็นความรู้สึกที่ว่ามันคีปลุกอะ คืออีโก้หรือว่าฟอร์มเขาค่อนข้างที่จะสูงนะคะ ดังนั้นความรู้สึกเลยต่างๆที่ยังมีความคิดถึงหรือมีความห่วงใย เขาเลย เป็นการแสดงออกที่ไม่แสดงออกนะคะ ก็คือส่องแค่ให้ได้รู้ว่าคุณโอเคหรือสบายดีแค่นั้นก็โอเคแล้ว แต่ไม่เลือกที่จะทักไปหรือโทรไปเพื่อที่จะถามไถ่หรือบอกเกี่ยวกับความรู้สึกของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฟอร์มสูง ฟอร์มจัด ไม่บอกหรอกว่า ยังคิดถึงอยู่หรือเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ย แต่จะแสดงเหมือนกับว่า ไม่ได้สนใจแล้วนะ ไม่ได้แคร์แล้วนะ ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้ส่อง ไม่ได้อะไรทั้งนั้น คือเดินหน้าอย่างเดียวอะ นั่นคือสิ่งที่เราจะสัมผัสได้จากภายนอกนะคะ บทสรุป Magician The Fool 8 เหรียญนะ ไพ่บอกว่าให้ move on นะคะ 6 ถ้วย Hierophant โอกาสเกี่ยวกับคนเก่าที่จะได้ยินข่าวจากเขา หรือมีเกณฑ์ที่จะได้ติดต่อสื่อสารกัน ถามว่ามีไหม มันมีแต่โอกาสค่อนข้างน้อย แล้วการกลับมานั้นจะเป็นในลักษณะของความเป็นห่วง เป็นใยมิตรภาพมากกว่าความรัก หรือความผูกพันในแบบที่ ในสถานะ ที่เคยเป็นหรือที่ผ่านมา คือมันจะเป็นฟีลเพื่อนอะ ฟีลความแบบ ความที่แบบว่า เคยรักกันหรืออะไรอย่างเงี้ย มากกว่าที่จะกลับมาในลักษณะของการเป็นแฟนนะคะ เพราะอย่างที่บอกว่าเขาเองก็มีคนที่คุยอยู่ แล้วเหมือนใจก็ยังสับสนกับตัวเองว่า เอ้ย คนไหน คนไหนดีอะไรเงี้ย เพราะมันก็มีมากกว่า2คนที่ เขากำลังศึกษาดูใจหรือค่อนข้างที่จะ move on ไปข้างหน้าแล้ว แต่ถึงแม้ว่าเป็นการ move on ที่ ยังไม่ได้ปักหลักปักฐานกับใครหรือโฟกัส ที่จะ commit เป็นกับใครเป็นพิเศษก็ตามนะคะ เซียมซี เสียใจนะรู้ไหม เจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังทน ขอโทษที่ไม่สามารถเชื่อใจ ต่อไปไพ่ความรักนะคะ Calling in your soulmate. Keep an open mind. Oh, there's not enough attraction or chemistry to keep this relationship going ก็คือว่า คือความรู้สึกไม่ว่าจะเป็นแรงดึงดูด เคมี ความผูก ความรักหรืออะไรอย่างเงี้ย ความรู้สึกที่แบบ จะทำให้การกลับมาหรือการที่จะ ได้คุยกันแล้วมันกลับมาคอมมิตเมนต์กัน กลับมาคบกันเหมือนเดิมมันไม่พออะค่ะ ความรู้สึกมันเฟดลงไปเยอะนะคะ ไพ่บอกว่าให้คุณได้เปิดใจดีกว่า เปิดใจที่จะได้เจอกับคนที่เป็นเนื้อคู่ของเราจริงๆ หรือคนที่จะรักเราในแบบที่เราเป็นจริงๆ มากกว่าที่จะรอเกี่ยวกับคนเก่านะคะ เพราะคนเก่ากลับมาไหม ก็อย่างที่บอกว่า มันก็เป็นในแนวโน้มของเรื่องของมิตรภาพอะนะ หรือว่าความเป็นเพื่อนมากกว่านะคะ โอเค คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปคนมีคู่นะคะ สถานการณ์ความรักจะเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ตรงนี้สามารถสับกันได้ระหว่างคุณกับเขานะคะ ฝั่งคุณนะ สถานการณ์ความรัก King of Pentacles Empress นะคะ Emperor ไม่ใครยอมใครเลยนะ Magician แล้วก็5ดาบ ในจุดนี้คือไม่มีใครยอมใครต่างคนต่างมีความมั่นใจในเหตุผลในความคิดของตัวเองนะคะ หรือมั่นคงแน่วแน่ในจุดยืนของตัวเอง ว่าฉันถูก ฉันแบบอะไรอย่างเงี้ย ต่างคนต่างรู้สึกแบบนั้นนะคะ ต่างคนต่าง พุชนะคะ เหตุผลของตัวเองไปมากกว่าความรู้สึก นะคะ 5ดาบที่ตามมาคือจุดเนี้ย ถามว่ามีโอกาสแตกหักหรือเปล่า คือการแก้ปัญหาที่ใช้เหตุผล นะคะ เหตุผลของตัวเองเป็นหลัก นะคะ มากกว่าความรู้สึก คือมันไม่ balance กันนะคะ โอกาสการแตกหักมันมีนะคะ มันมี แต่มันเป็นการเหมือนกับ พลิกอะค่ะ มันจะ เหมือนจะ fade ไปแล้วก็นิ่งไปในช่วงหนึ่ง หรือการหายไปสัก ช่วงเวลาหนึ่งนะคะ ฝั่งเขาล่ะ สถานการณ์เป็นยังไง ตึงเครียดเหมือนเราไหม 10ไม้เท้านะคะ อึดอัดขึ้นมาเลยอันดับแรกนะคะ 10เหรียญ เขาแคร์หรือเปล่า เขาแคร์นะคะ แต่เขารู้สึกว่า อาการแคร์ของเขามันเหมือนเขาต้องยอม ยอมอันนั้น ยอมอันนี้ ต้องยอมทุกอย่าง ยอมมามากเกินแล้วนะคะ ยอมจนเขารู้สึกว่า เขาไม่ไหวจะยอมแล้ว ตรงนี้ไพ่จับก็ได้จะเป็นตัวคุณก็ได้ที่เป็นฝ่ายยอมหรือเป็นฝ่ายเขาที่ยึดมั่นถือมั่นในเหตุผลของตัวเองจนเหมือนมันเป็นที่หนึ่งอันดับหนึ่งนะคะ จนไม่ได้คือมองข้ามในเรื่องของความรู้สึกหรือเหตุผลของอีกฝั่งหนึ่ง ความคิดของอีกฝั่งหนึ่งไปนะคะ ของคุณเป็น5ดาบของเขาเป็น6ดาบตรงนี้ คนหนึ่งก็เฟดอีกคนหนึ่งก็เฟดถามว่ามีใครง้อกันไหมในสถานการณ์ที่เกิดขึ้น มองว่าต่างคนต่างเฟดออกไปนะคะ เฟดออกไป คล้ายๆเลิก แต่ก็ไม่ได้แบบเลิกแบบชัดเจนด้วยคำพูดนะคะ แต่เป็นในเรื่องของ การแสดงออกมากกว่า หรือปฏิกิริยาต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ต่อไปเรามาดูความรู้สึกกันบ้าง เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ สี่เหรียญ Wheel of Fortune Nine of Pentacles เขาจะรอค่ะ รอให้ใจเย็นๆก่อน รอให้อะไรหลายๆอย่างมันเข้าที่กว่านี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความคิดหรือความรู้สึก แต่เน้นไปในเรื่องของความรู้สึกเป็นหลักนะ เหมือนเขาจะโฟกัสไปในเรื่องของความรู้สึกทั้งตัวเขาเอง แล้วก็ความรู้สึกของตัวคุณด้วย เหมือนตอนนี้มันยังไม่โอเคอะ ดังนั้นเราไม่คุยกันก่อน เดี๋ยวเรารอก่อน สามไม้เท้า รอแล้วเดี๋ยวค่อยๆหา รอแล้วเดี๋ยวค่อยคุย เขา จะเลิกลากับคุณได้ไหม เขายังทำใจไม่ได้หรอกจริงๆ สี่เหรียญ เขาก็ยังแบบ ไม่อยากจะปล่อยอะ นึกออกปะ เขายังมีความรู้สึกว่า เฮ้ย มันน่าจะดีขึ้นนะ เขายังมีความหวังว่า หลังจากที่เราเฟดกันไปแล้วเรากลับมาคุยกัน อีกทีเนี่ยเราน่าจะคิดอะไรได้บางอย่างนะทั้งตัวเราและตัวเขานะคะ น่าจะคิดอะไรได้บางอย่าง เกี่ยวกับปัญหาตรงนี้แล้วความสัมพันธ์มันน่าจะ move ไปข้างหน้าได้มันไม่จะหยุดอยู่กับที่หรือถอยหลังไปอะไรเงี้ย ต่อไป คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขานะคะ10เหรียญ Page of Pentacles โอ้10ดาบ King of Wands 2เหรียญ ชั่งใจอะ ชั่งใจแต่10เหรียญขึ้นมาคือคุณไม่ใช่ว่าคุณไม่แคร์ความสัมพันธ์นะหรือครอบครัวหรือสถานะตรงนี้หรือตัวเขา คุณแคร์แต่คุณรู้สึกว่า ความหวังดีความคิดทุกอย่างคือมันเป็นอะไรที่หวังดีต่อความสัมพันธ์ มันเป็นในมุมมองของเรา แต่บางทีเราลืมที่จะมองในมุมของเขาหรือเขาอาจจะมองในมุมของตัวเองเหมือนกันแต่เขาก็ลืมมองในมุมของเรา ดังนั้นเหมือนต่างคนต่างแข็งอ่ะมันจะต้อง ใช้ในจุดที่ว่า จะอ่อนลงได้ก็แต่เมื่อ อาจจะต้องไปนั่งคิดอะในมุม ของตัวเองอะที่แบบ ในมุมนั้นหรือในจุดนั้นอะ มันไม่ใช่แค่คิดในเรื่องของเราของตัวใครคนใดคนหนึ่งแต่ต้องคิดในมุมของทั้งคู่ว่าเอ้ยถ้าเราเป็นเขาเราจะคิดแบบไหนเราจะรู้สึกแบบไหนยังไงนะคะกับจุดนี้รับฟังกัน การรับฟังกัน 50-50 นะคะ ถึงมันจะไม่เป๊ะ50พอดีเป๊ะแต่อย่างน้อยมันก็ดีกว่า เหลื่อมล้ำกันนะคะ เหลื่อมล้ำทางความสัมพันธ์แล้วนะณปัจจุบันไปถึงขนาดนั้นแล้วโอเคต่อไป เขาอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ8เหรียญเขาพยายามนะพยายามมากๆเลยในความสัมพันธ์ตรงเนี้ย เขาทุ่มเทเขาพยายามอาจจะเป็นการพยายามที่เงียบนะคะพยายามแบบเงียบๆพยายามแบบนิ่งๆไม่ได้แบบว่าโจ่งแจ้งหรือแบบโอ้โหมีการแบบลงทุนมีการทำเซอร์ไพรส์เวอร์วังอะไรขนาดนั้นนะคะแต่ทุกอย่างที่เขาพยายามอดทนมาพยายามโน่นนั่นนี่มาทุกอย่างก็เพื่อความสัมพันธ์ นะคะคือมีแค่เราเท่านั้นน่ะมีแค่เราสองคน มีแค่ความสัมพันธ์เท่านั้นที่สำคัญสำหรับเขา นะคะไม่มีสิ่งอื่น The World เขาอยากให้เรากลับมาแล้วเริ่มกันใหม่ มาเริ่มกันใหม่มาเริ่มจูนทุกอย่างกันใหม่อีกครั้ง มันน่าจะโอเคนะมันน่าจะผ่านไปได้ด้วยดีนะ คือมองว่ามันยังมีโอกาสอะ ยังมีโอกาสที่จะ เหมือนกับ ไปกันได้อีกอะ ยังไม่จบแค่นี้หรอก ต่อไป สรุปนะคะ10เหรียญ7ถ้วย เรื่องความคิดคิดมากนะคะมีเรื่องให้คิดหลายอย่างหรือให้ทำหลายอย่าง ให้โฟกัสหลายๆอย่าง เกี่ยวกับความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนนะคะเรื่องปัจจัยต่างๆที่มัน เชื่อมโยงเกี่ยวกับความสัมพันธ์ การกินการงานการเงินนะคะการอยู่ คนรอบข้างครอบครัวต่างๆ เพื่อนฝูงอะไรก็เกี่ยวข้องหมดนะคะ Empress 2ไม้เท้า Page of Swords 6ดาบ เป็นช่วงที่ห่างกันช่วงหนึ่ง ซึ่งไม่นานหรอก แต่เดี๋ยวก็ได้กลับมาคุยกันอีกนะคะ เป็นการห่างด้วยเหตุและผล ห่างเพื่อคิด ห่างเพื่อไตร่ตรอง ห่างเพื่อ ได้ทำความเข้าใจอีกฝ่ายหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ลดทิฐิของตัวเองด้วยนะ งี่เง่าไปนิด คืนดีกันนะ แล้วก็จะมีการง้อกันกลับมาคุยกันอยู่ดี ขอเพียงโอกาสนะคะ ดูยังไงเราก็ยังไม่ได้แบบเลิกขาดหรอกนะคะ แค่ห่างกัน เพื่อทำความเข้าใจเท่านั้นแหละ Safe for you to love นะคะ Keep an open mind เปิดใจมากกว่านี้ เปิดใจที่จะฟังเหตุผลนะคะ เปิดใจที่จะสัมผัสความรู้สึกอีกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นคุณเองหรือตัวเขาก็ตาม ไม่ว่าไพ่มันจะสลับหรือไพ่มันจะไม่สลับก็ตามนะคะ พลังงานจะไปในทิศทางไหนก็ตาม สิ่งสำคัญคือเปิดใจ เปิดใจที่จะทำความเข้าใจในอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ จุดเนี้ยหรือคนคนนี้หรือความสัมพันธ์เนี้ยมันโอเคแล้ว ที่จะรักต่อได้นะคะ ดังนั้นบอกแล้วว่า โอกาสที่จะกลับมาดีเนี่ยมันก็มีอยู่นะคะ ขอแค่ไปทำความเข้าใจนะคะ ในตัวเรากับตัวเขา อย่าโทษแค่ว่าใครผิดหรืออะไรผิด เอาจริงๆในความปัญหานะมันไม่ได้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผิด อาจจะผิดทั้งคู่นะคะ ดังนั้นเราต้องไปทบทวนอะไรตรงนี้ romantic feeling หลายๆอย่างที่มันจะเคลียร์กันได้ มันจะดึงความหวานชื่นเนี่ยกลับมาอีกครั้งนะคะ โอเคสำหรับ part ของคนมีคู่ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะสถานะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือคนคุยนะคะ สถานการณ์ความรักจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ ฝั่งคุณ 10 ดาบ 7 ถ้วย ทั้งจุก โอ้โห ไหวไหม ทั้งคิดมาก ทั้งกังวล นะคะ หลายอย่างเกี่ยวกับตัวเลือก นะคะ เกี่ยวกับตัวเลือกในความสัมพันธ์ เราคิดว่าเราจะ โฟกัสกับคนนี้แหละ เราอยากเติมเต็ม เราอยากมีความสุขกับคนนี้นะคะ เราพยายามทุ่มเทไป แต่ใน ความรู้สึกเดียวกัน มันเหมือนมันเป็นกระจกอีกด้านหนึ่ง ที่เรารู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เราทุ่มเทไปนั้นน่ะ นะคะ เขาโยนทิ้งมันไปหรือเปล่า หรือเขาใส่ใจมันบ้างไหม มันเป็นฟีลลิ่งที่แบบว่า มันไม่ใช่ความสับสนนะ แต่มันความรู้สึกที่แบบ มองอีกมุมหนึ่ง พยายามที่จะมองอีกมุมหนึ่ง หรืออาจจะเป็นฟีลลิ่งของความคิดเยอะ คิดเยอะมากๆในช่วงนี้ 10ดาบเนี่ย คุณกับเขาก่อนหน้านี้จะมีปัญหากันมาก่อน หรือมีเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่สบายใจ เจ็บปวด เกี่ยวกับตัวเลือกนะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ ความมั่นคง เกี่ยวกับความรู้สึกว่าเขาจริงจังกับเราจริงๆหรือเปล่า แต่เราสัมผัสได้ถึงว่าการที่เราทุ่มเทกับเขาไปเนี่ย การให้ไปเนี่ย เหมือนเขาไม่ได้ใส่ใจเราเลย เหมือนเขาไม่ได้แคร์เราเลย ใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นคำถามซ้อนคำถามในใจอีกทีนึง คือความคิดเยอะคิดมากนะคะ ความคิดเยอะคิดมากมันก็มีมูลเหตุมาจากความสงสัย สงสัยในการกระทำที่เขาส่งต่อมาให้เราอีกทีหนึ่งนะคะ ต่อไป เขาคนนั้นนะคะ สถานการณ์ความรักเป็นยังไงคะ สามไม้เท้า แฮงแมน ดูจะเบื่อเบื่อนะเนี่ย ดูจะเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งในความสัมพันธ์นะคะ เขามีเป้าหมายนะ เขาเวลาเขาทำอะไรเนี่ย ถ้าเขาจะจริงจังก็คือจริงจัง ถ้าไม่จริงจังก็คือไม่สนใจ ก็คือจะชัดเจนในสิ่งที่เราได้เห็นเลยนะคะ อาจจะไม่ได้สังเกตได้ด้วยคำพูด บางทีบางอย่างการกระทำนั่นแหละเป็นสิ่งที่ชัดเจนแล้ว บางคนอาจจะโฟกัสแค่ว่า เฮ้ย เราต้องการความชัดเจนจากคำพูดเว้ย จากปากของเขาอะ แต่สิ่งที่เขาจะสื่อเราอะ บางคนนะคะ เขาสื่อผ่านการกระทำแล้วนั้นน่ะ ให้เราเข้าใจด้วยการกระทำของเขาเองอะ คือเขาไม่อยากจะพูดแค่นั้นแหละ นั่นคือเหตุผล นั่นคือข้ออ้างนะคะ ในบางคนนะ ทีนี้ในฝั่งเขา ถามว่ามีคนอื่นนอกจากนี้ไหม มันก็มีคนคุยนะ ก็มีคนคุยก็มีตัวเลือกแหละ ก็ยอมรับว่าเป็นอย่างนั้น แต่ก็ดูจะเบื่อกับทุกคนที่มีนะคะ อยากอยู่กับตัวเอง อยากอยู่กับตัวเองแบบว่า กับความสุขของตัวเองอะ ฉันอยากจะทำอะไร ฉันอยากจะทำงาน ฉันอยากจะทำนั่น ฉันอยากจะไปนี่ ทำอะไรที่รู้สึกว่าตัวเองมีความสุข เพราะมันเบื่อเกี่ยวกับความสัมพันธ์ เกี่ยวกับคนคุยที่มีอยู่ ไม่ใช่แค่เรานะ คนอื่นด้วย คนอื่นที่เป็นคนคุยของเขาล่ะ เขาก็ดูเบื่อไปหมดเลยนะคะ ต่อไปความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ เขาคิดแล้วรู้สึกยังไง King of Wands The Fool โอ้ เขาเบื่อเบื่อจริงๆ แล้วเขาต้องการอิสระเสรี เขาขอดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆหรือนานๆทีคุยดีกว่าไหม นานๆทีคุย นานๆทีเจอนะคะ มันน่าจะเป็นการเว้นช่วงที่ทำให้เขารู้สึกสบายใจกว่านี้ หรือเขารู้สึกว่ามันไม่ตึงเกินไป แล้วก็ มันไม่จำเจไม่น่าเบื่อกันคุยทุกวันด้วยทุกวันด้วยประโยคเดิมๆคำถามเดิมๆกินข้าวหรือยังไปไหนทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยเป็น แพทเทิร์นเดิมๆอ่ะ เขาเบื่ออะไรแบบเนี้ย ดังนั้นถ้าคำถามในแนวเนี้ยนานๆคุยทีดีกว่า เดี๋ยวมันจะเบื่อเร็วไปกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไป คุณคิดและรู้สึกยังไงเกี่ยวกับเขา Nine of Cups ค่ะ คุณก็ชอบเขาแหละ ก็ชอบเขามาก แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าใจนึงก็อยากที่จะแบบหลุดพ้นไปจากจุดนี้เหมือนกันนะ แต่ก็หลุดไม่ได้ไง แปดดาบมันกั้นไว้อยู่นะคะ หลุดพ้นไม่ได้ เหมือนถูกกักขัง แต่เป็นการกักขังด้วยความเสน่หา เสน่หาที่เป็นความหลงไหลนะคะ ถามว่าเป็นความรักจริงๆหรือเปล่า เป็นความหลงไหลมากกว่า เป็นความหลงไหล เป็นความชอบนะคะ เป็นความชอบมากกว่านะ ก้าวออกไปก็ไม่ได้ จะอยู่ตรงนี้ก็อึดอัด สับสนนะคะ สี่ดาบ ทำได้แค่ว่านิ่ง ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเขาจะมีปฏิกิริยาอะไรออกมาบ้าง ถ้าเรานิ่งไปหรือเงียบไป นะคะ ต่อไป เขาอยากบอกอะไรกับคุณ Queen of Wands Hermit เนี่ยไง เขาอยากอยู่คนเดียว เดี๋ยวเขาอยากคุยเขาจะทักหา นะคะ หรือโทรหา หรือเป็นฝ่ายนัดเอง เราคุยได้ไหม นานๆทีคุยได้ แบบไม่ต้องคุยทุกวันนะ 2 วันที 3 วันครั้งก็ได้ คือมองว่าการคุยจำเจอ่ะ มันทำให้เขารู้สึกว่า อย่างที่บอกว่ามันแบบ มันเยอะเกินไปอะไรเงี้ยนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่เขาอยากที่จะอยู่กับตัวเอง อยู่กับ ความคิด อยู่กับความชอบของตัวเอง อยู่ในพื้นที่ส่วนตัว ทั้งกับเราแล้วก็ตัวเลือกอื่นๆด้วยนะคะ ไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่งหรอก มันเป็นอะไรอาการเบื่อโลกชนิดหนึ่งนะคะ ต่อไป บทสรุป 3 ถ้วย Magician 6 ดาบ ความสัมพันธ์ก็ยังไม่ชัดเจนอยู่ ไม่ต้องพยายามแบกอะไรนะคะ แบกไปเราจะเหนื่อยเปล่าๆ 10 ดาบ เราจะเอาความเจ็บหรือความผิดหวังที่ผ่านมานะคะ มาทำให้เสียใจกับในช่วงนี้อีกนะคะ ดังนั้น อะไรวางได้วางนะคะ 10 ไม้เท้าและ 10 ดาบเป็นอะไรที่แบกอยู่นะคะ ทั้งไม้เท้านะคะ ความอึดอัด 10 ดาบคือปัญหานะคะ ปัญหาที่ผ่านมา เป็นช่วงที่เราจะต้องฮีลิ่งตัวเองนะคะ ถ้ารอให้เขามาฮีลิ่งนี่หวังยากนะคะ หวังยาก อะไรที่เราต้องการมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราต้องการเท่าไหร่นะคะ ในช่วง วันที่กำหนดไว้นะ จะเซ็งๆสักนิดหนึ่งนะคะ แอบรัก ยังไม่ลืมเธอ เพื่อนไม่จริง เอ๊ะมีแต่ว่าเป็นแอบรักเพื่อนเข้ามาไหมเนี่ย เพื่อนแอบรัก Playfulness นะคะ Pay attention to the red flags นะคะ มีสัญญาณเตือนบางอย่าง Be yourself นี่ไง ไพ่ก็บอกอยู่เมื่อกี้ 10 ไม้เท้า 10 ดาบให้วางนะคะ วาง พยายามอย่าไปโฟกัส นะคะ พยายามอย่าไปโฟกัสที่เขา พยายามอย่าไปโฟกัสที่คำถาม หรือความคิดของเรามากเกินไปนะคะ ปลดล็อกตัวเองนะคะ จากความคิดเหล่านั้น แล้วก็ enjoy กับชีวิตในทุกๆวันนะคะ enjoy กับสิ่งที่เราชอบบ้าง enjoy กับสิ่งที่เป็นกิจกรรมที่เราชื่นชอบ ที่เรามีความสุขที่สามารถทำได้ในช่วงอย่างเงี้ยนะคะ ในช่วงโควิด ในช่วงอะไรอย่างเงี้ย ที่เราจะแฮปปี้กับมันนะ เพื่อที่จะ อย่างน้อยอะ ถ้ามองแบบอย่างน้อยเลยนะ ให้เรามองข้าม การโฟกัสที่ตัวคนคนนี้หรือความสัมพันธ์ตรงเนี้ยไปได้ ในช่วงเวลาหนึ่งก็ถือว่าก็โอเคนะคะ จะไม่จมเกินไป โอเค คลิปของเมถุนก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ